สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องบอมแบมนะคะ วันนี้นะคะพัชภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ ได้ลงพื้นที่นะคะณวันนี้วันที่ 19 เมษายนปี 68 นะคะ เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงเผือกพี่น้องเกษตรกรนะคะ ทุกพื้นที่เลยนะคะณวันนี้เราอยู่บ้านขี้เหล็กนะคะอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เราลงลุยทุกพื้นที่เลยนะคะ เราได้แนะนำการใช้ปุ๋ยนะคะ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเผือกแปลงนี้นะคะ สวยที่สุดนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเขาดูแลนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะคะ ผลออกมานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะลำต้นสวยใหญ่นะคะ แปลงนี้รู้สึกว่าจะหัวใหญ่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อยากฝากบอกพี่น้องทุกท่านนะคะหนึ่งปลูกเผือกไม่มีอะไรนะคะ ก็คือว่าให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ เอาใจใส่เอาหญ้านะคะ สม่ำเสมอนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยบำรุงเขานะคะ อย่าห่างเขาไม่ใช่ว่าปลูกแล้วปล่อยทิ้งไม่ดูแลก็ไม่สวยไม่งามนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ดูค่ะลำต้นของเขาอยู่ข้างหลังนะคะ เกือบท่วมหัวแล้วค่ะ อายุเผือกนะคะ อยู่ที่2 เดือนเศษๆนั่นเองนะคะ ถือว่าแปลงนี้ สุดยอดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจปลูกเผือกเข้าร่วมปลูกนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ 0864922898 นะคะ รับรองเลยว่าท่านใดนะคะ ได้ปลูกแล้วนะคะ ติดใจเพราะว่าหนึ่งราคาเผือกราคาดีพุ่งนะคะ ปลูกง่ายนะคะ การดูแลก็ง่ายนะคะ การรับซื้อนะคะ การตลาดก็พัชภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ รับซื้อนะคะ ถึงสวนถึงที่เลยนะคะสำหรับ